วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ iPad หรือว่า iPhone ในการถ่ายรูป scan เอกสารเป็น PDF นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือโปรแกรม Notes ครับ เปิดโปรแกรม Notes ขึ้นมา ทำการสร้างโน้ตใหม่โดยการกดปุ่มที่มุมขวาบนนะครับ รูปสี่เหลี่ยมที่มีดินสอ เสร็จแล้วได้โน้ตใหม่มาปุ๊บ เราก็มาทำการถ่ายรูปนะครับ กดที่กล้องถ่ายรูปที่มุมด้านล่างขวานี่นะครับ เสร็จแล้วเลือก scan Documents ก็จะมาที่โหมดการถ่ายรูปนะครับ ทำการถ่ายรูปนะครับ มันก็จะพยายาม detect ขอบให้เรา ถ้ามันทำดีก็โอเค เราก็มาทำการปรับนิดนึงนะครับ ปรับให้ได้ขอบตามที่เราต้องการ ทีนี้หลักการก็คืออย่าไปแตะที่มุมพอดีนะครับ ให้แตะห่างๆมุมนิดนึงแล้วก็ลากมา เราจะได้เห็นชัดเจนนะครับว่ามุมอยู่ตรงไหน แตะห่างๆมุมนิดนึง แล้วก็ลากมา แตะห่างๆมุมแล้วก็ลากมา แตะห่างๆมุมแล้วก็ลากมานะครับ จะได้เห็นชัด เสร็จแล้วก็ กด Keep Scan นะครับ ทีนี้รูปก็จะมาอยู่ข้างล่าง แล้วก็ใบใหม่มาถ่ายต่อนะครับ ทำการถ่าย เหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บมันจะ detect ให้ ถ้ารูปเบลอเราก็ให้กด retake ที่ด้านล่างซ้ายนะครับ อันนี้มันไม่เบลอ ก็โอเคใช้ต่อไป แล้วก็ลากนะครับ ลากใกล้ๆมุมนะครับ ไม่ต้องลากที่มุมพอดี จะได้เห็นชัดว่าตรงไหน เสร็จแล้วก็กด Keep Scan ในรูปที่2ก็ได้ละ เอาอีกสักรูปหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็กด ถ่ายเหมือนปกติ ดูถ้าชัดก็โอเค ถ้าไม่ชัดก็กด retake อันนี้ก็ชัดดีนะครับ ก็ลากใกล้ๆมุมมา ลากใกล้ๆมุมมา ลากใกล้ๆมุม ทำให้ครบ4ด้าน แล้วก็กด Keep Scan ที่มุมล่างขวา ก็จะได้รูปที่3 ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ พอครบแล้วเราก็กด Save ที่ด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ มันก็จะมาอยู่ที่โน้ตของเรา แต่ว่ามันก็อยู่ในโปรแกรมโน้ต ถ้าเราอยากจะไปใช้ที่อื่น เราก็ให้ทำการเซฟเป็น PDF ไฟล์นะครับ วิธีการก็คือแตะในโน้ตนี่แหละครับ ที่เรา scan มา พอมันขึ้นมาปุ๊บ ก็ กด export ตรงนี้นะครับไอ้สี่เหลี่ยมที่ลูกศรชี้ขึ้นบนนี่ครับ อยู่ด้านขวาบน กดปุ๊บ แล้วก็เลือก save to files นะครับ อันนี้ผมก็จะให้ save อยู่ที่ my iPad นะครับ เรียบร้อยกดที่ my iPad นี่แหละ แล้วก็มาตั้งชื่อใหม่นะครับทีนี้ก็พิมพ์ชื่อที่ต้องการลงไปนะฮะอันนี้ผมขี้เกียจเปลี่ยนก็ทิ้งไว้อย่างนี้ เราไม่ต้องใส่จุด PDF นะครับ เพราะมันจะใส่ให้เอง เสร็จแล้วกด Done นะครับ แล้วก็กด save มันก็จะปรากฏในไฟล์เราแล้วนะครับ กลับไปที่ Home ดูเนาะ ไปที่ Program Files ดูซิมาไหมเมื่อกี้เราตั้งชื่อscan documents มันก็อยู่ตรงนี้ โอเค ใช้ได้เลยนะครับ ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ